นะครับวันนี้จะมีรถอ่ารบนมาอีกคันนะครับอีกหนึ่งขบวนนะฮะ ใช้เลขขบวนหนึ่งหนึ่งสี่สามนะครับ ต้นทางบางซื่อปลายทางไม่ทราบว่าไปที่ไหนนะฮะ กำลังจะผ่านซุ้มเกษมบัณฑิต เพื่อเข้าสถานีหัวหมากนะครับ มาแล้วครับ ขบวนรถพิเศษครับที่หนึ่งหนึ่งสี่สามนะฮะ โอ้เป็นรบนนะครับรถเป็นรถสั่นหินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ พ่วงรถตรวจทางมาด้วยฮะ ว้าวอย่างเด็ดเลยครับ เป็นบสนครับเลขหกแล้วก็รถตรวจทางนะครับ ว้าว ไปแล้วฮะ ผ่านซุ้มเกษมบัณฑิตไปครับ เพื่อเข้าสถานีหัวหมากนะครับไม่ทราบว่าปลายทางไปไหนนะฮะ แต่มาจากชุมทางบางซื่อนะครับ อย่างเด็ดครับอย่างเด็ด